สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับการเดินทางของเรานะครับ วันนี้เรามีโอกาสมาที่อำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานี เราอยู่กันที่บ่อตักดินนะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้เขาตักหน้าดินไปขายเนาะ แล้วด้านหลังที่ทุกคนเห็นก็คือเหมือนแกรนด์แคนยอนเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ มันมีพื้นที่ที่มีความเหมาะสม มีโอกาสที่น่าจะพบไม้กินแมลงนะครับ วันนี้ผมก็เลยพาทุกๆท่านมาดูกับต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง สายพันธุ์ขนงนายพราน หรือที่ชื่อวิทยาศาสตร์เรียกว่า Nepenthes mirabilis นะครับ ซึ่งเป็นหม้อข้าวหม้อแกงลิงสายพันธุ์ พื้นฐานที่สามารถพบได้ทั่วประเทศไทย ตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานตะวันออกภาคกลาง ลงมาถึงภาคใต้นะครับ ยาวลงไปถึงฟิลิปปินส์เลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าในธรรมชาตินั้นเขาอยู่กันยังไงนะครับอย่างในธรรมชาตินะครับ ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงก็จะขึ้นตามดินที่เป็นดินลูกรังสีแดงๆนะครับ หรือเรารู้จักกันในนามดิน ultramafic soil หรือดินลูกรังนั่นเอง จะขึ้นอยู่บริเวณที่ใกล้กับแหล่งน้ำนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของตัวของกระเปาะเองเนี่ยเขาก็จะมีสีสัน มีสีเขียว สีแดงนะครับ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ชนิด แล้วก็สภาพแวดล้อมนะครับ อย่างที่เราเห็นในต้นเฟิร์นข้างหน้าเนี่ยเราเรียกว่าโชน โชนก็เป็นส่วนหนึ่งในเป็นดัชนีชี้วัดที่ถ้ามี โชนขึ้นบริเวณไหนเนี่ยเราก็มีโอกาสที่เราจะสามารถหา ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงในธรรมชาติได้เช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูออกดอกแล้ว อย่างตรงนั้นที่เราเห็นไกลๆนะครับ จะมีต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงตัวหนึ่ง กำลังแทงช่อดอกขึ้นมา ในส่วนของตัวหม้อเนี่ยนะครับ หรือ tendril เนี่ยก็จะไปทำหน้าที่ในการพันเกี่ยวนะครับ ส่วนตัวใบที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่ดอกนะครับ ตัวใบคือกับดักกินแมลงนะครับ กินอะไรบ้าง กินพวกมดแมงวีแมงวันยุงแมลงขนาดเล็กนะครับ โดยมีการสร้างต่อมน้ำหวานแล้วก็กลิ่นขึ้นมาล่อแมลง แมลงก็จะพลัดตกลงไปและเกิดกระบวนการย่อยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เราก็ยังมีต้น โครงเครงหรือต้นเบ๋ นะครับ สำหรับใครที่ไปเดินป่าแล้วเจอต้นนี้นี่ ตัวนี้นะครับ จะมีลักษณะที่ ดอกสีม่วงแบบนี้นะฮะ มันคือต้นเบ๋นั่นเองนะ ใบมันจะเป็นขนขนคนใต้เรียกต้นเบ๋นะครับ หรือต้นโครงเครง ตัวนี้ก็เป็นดัชนีชี้วัดอีกตัวหนึ่งที่เราสามารถพบได้ ถ้าหากพบต้นเบ๋ที่ไหนมีโอกาสที่คุณจะพบต้นไม้กินแมลงนะครับ 60-70% เลยทีเดียว นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ Exoflora Nursery นะครับ แล้วเราจะพาท่านไปตะลุยหาไม้กินแมลงน่ารักน่ารัก หรือให้ความรู้เกี่ยวกับต้นไม้กินแมลงนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat. But my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned.